ลำดับต่อจากนี้ไป ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชน ตากฝนและฟังเสียงดร.เสรี วงษ์มณฑา โอ้โห อาสีชมพูดูงามตามาเลยพี่น้อง
สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความคารวะพวกเราที่มาที่นี่ ไม่กลัวแดด ไม่กลัวฝน ไม่กลัวผลที่จะเกิดอะไรขึ้นกับเรา เหมือนอย่างที่หยองลูกหยีเขาบอกว่า อะไรเกิดขึ้นกับเราไม่สนใจแต่อะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยไม่ได้เด็ดขาด หมดเวลาแล้ว ที่ประเทศไทยต้องหลุดพ้นจากเวรกรรม ในการจะอยู่ใต้การบริหาร ของนายกรัฐมนตรีที่ทั้งพี่ทั้งน้อง ชั่วชาติสันดานเลว บนเวทีนี้ เราใช้ชื่อสัตว์หลายตัวเรียกพวกเขา เหี้ยบ้าง แรดบ้าง กระสู้บ้าง ก็ขอยกมือตรงนี้ขอโทษสัตว์เหล่านั้นเพราะคนเหล่านั้นมีคุณสมบัติชั่วกว่าสัตว์ทั้งมวลที่เราพูด ค้นหาสัตว์ที่มีพฤติกรรมเลวทราม ในพจนานุกรมทั้งเล่มหาไม่เจอว่าจะใช้สัตว์ตัวไหนเรียกคนที่เลวขนาดนี้ พี่ชายอย่ามา แต่น้องสาวต้องออกไป เราไม่ใช่คนโง่ ที่จะมาใช้วาทกรรมกับเราว่า ก็ถอนหมดทุกฉบับแล้วจะอยู่กันทำไมอีก มึงนึกว่ากูโง่กว่ามึงเหรออีโง่ คนอย่างมันน่ะ โง่ไม่ปรึกษาใคร โง่ไม่เกรงใจใคร โง่ไม่มีวันหยุด โง่วันเสาร์ โง่วันอาทิตย์ โง่กลางคืน โง่กลางวัน โง่อมตะนิรันดร์การเป็นตำนานทั่วบ้านทั่วเมือง ที่มันโง่อย่างนี้ เพราะมันตะและแต่ไปเติมความโง่ในสถานที่ที่เราหาในแผนที่ไม่เจอ มันเติมความโง่ที่ประเทศซิดนีย์ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่นครรัฐอิตาลี ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดเชียงใหม่ GPS ชาติไหนก็หาไม่เจอ คนโง่อย่างนี้หรือจะมาเป็นผู้นำของเรา มารับจ้างเป็นแม่บ้านล้างส้วมเรายังไม่รับเลย นอกจากโง่แล้วยังชั่วและที่สำคัญหน้าด้านไม่เคยมีความรู้สึก ตอแหลเป็นที่หนึ่ง ไม่ว่าสภาจะทำอะไร เล่นบทหนูไม่รู้หนูไม่รู้ รู้อยู่เรื่องเดียวเท่านั้นว่าการเป็นกระสู้ที่มีสองนอจะทำยังไง หนูไม่รู้ เรื่องพรบเป็นของสภา หนูไม่ยุ่งแต่เทวลาถอนมันดันเสือกบอกว่ามันสั่งให้ถอนแล้ว เอาอีบ้า มึงไม่ได้ยุ่งด้วยนะมึงสั่งถอนได้ยังไง ก็อีตอนที่เขาบอกว่าอย่าทำมันบอกว่ามันยุ่งไม่ได้ไม่มีอำนาจ แต่เวลาโดนจนตรอกแบบนี้ถอนมันเสือกมีปัญญาไปสั่งให้เขาถอน อย่างนี้ไม่เรียกว่าตอแหลเรียกว่าอะไร แล้วท่านทั้งหลายต้องเตรียมตัวนะ ไอ้คนที่โง่เชื่อจะว่าพวกเราว่าเขาถอนแล้วทำไมยังอยู่อีก เราก็บอกกูไม่ใช่คนโง่ มันถอนอันที่ไม่ได้พิจารณาแต่ที่อยู่ในสภามันถอนไม่ได้ ถ้ามันจะถอนจริงๆมันต้องเล่าให้เราฟัง ว่ากระบวนการในการถอนของมันนั้นจะดำเนินการอย่างไรอย่ามาเสือกพูดว่าถอนโดยไม่บอกกระบวนการเพราะมันอยู่ในสภาแล้วจะบอกให้ท่านทั้งหลายเลยว่า คนนามสกุลชินวัตร ไม่ว่าพูดอะไรอย่าได้เชื่อแม้แต่ครึ่งคำ เจ้าเล่ห์เพทุบายโกหกตอแหล ไม่มีใครเทียมทานได้แล้ว มันต้องซึมในสายเลือดผ่านมาทาง DNA ของโคตรพ่อโคตรแม่มัน ถามจริงๆเถอะ จะมายกโทษยกแข่งเนี่ย ถ้าหากว่าขโมยของบ้านมันแล้วจับได้มันจะยกโทษไหม ถ้าขโมยยิงพ่อแม่มันตายมันจะยกโทษไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังจะยกโทษเพราะมันเองไม่ได้รับผลกระทบในทางเสียแต่มันเป็นคนที่เอาแต่ได้ แล้วจะบอกให้นะ ที่มันขึ้นป้ายว่าเอาทักษิณกลับบ้าน มันแค่สันดานอยากเอาชนะเท่านั้น มันต้องการเอาชนะวันในที่สุดเมื่อมันต้องการแจ้งผีหม้อแป้ง เอาให้มันชนะด้วยเสียงพวกมากลากไปมันก็ชนะได้แต่มันไม่กล้ากลับมา ฤดูนี้ฤดูกฐินลองมาสิคนจองกฐินเป็นร้อย มา ก็ต้องมุดหัวอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหมาไม่กล้าออกไปไหนหรอก ลองออกมานอกถนนไม่เกิน7 วัน พวกเราจะได้ฉลองกันขนาดหนักเพราะว่าคนหนักแผ่นดินสิ้นชีวิต และคุณสุเทพบอกว่า วันที่ 11 18 น.ที่นี่จะเป็นศาลประชาชนตัดสินว่าจะเอายังไงกับพี่น้องพวกนี้ เราคิดว่ากว่าเราจะมารวมกันได้อย่างนี้ หลายคนเป็นไทยเฉยมานาน หลายคนเป็นไทยรอมานาน บัดนี้เมื่อเราเป็นไทยมั่นได้แล้ว ไม่ว่าอะไรเราจะไม่เลิกจนกว่าประเทศไทยจะพ้นเวรกรรมจากตระกูลชินวัตร ถ้าฝ่ายของพวกเขา บอกว่านี่อะไรกัน ได้คืบจะเอาศอกหรือไร เราบอกรัฐบาลหน้าด้านอย่างมึงอะเหรอ ได้คืบกูจะเอาศอกได้ศอกกูจะเอาวาได้วากูจะเอาเส้นได้เส้นกูจะเอายอดเพราะมึงลากกูดิ่งลึกเป็นยอดแล้ว ลากเราตกต่ำเป็นยอดจะคืนให้แค่คืบเดียวพอไหมพี่น้อง แล้วถ้าเขายังอยู่บริหารเราพอใจไหม เขาจะนิรโทษสุดซอยแล้วเราคิดจะไล่สุดกู่บ้างไหม เขาแค่นิรโทษสุดซอยแต่เราต้องไล่สุดแดนให้มันพ้นประเทศไทยไปเลย คนโง่โง่ชั่วชั่วหน้าด้านสันดานเลวอย่างนี้จะเก็บไว้ทำซากหาพระแสงอะไร เพราะฉะนั้น วันที่ 11 18 น.มารวมตัวกันเป็นลูกขุนแห่งศาลประชาชน เราไม่ต้องการทหารเข้ามายุ่งในเรื่องนี้เพราะเราไม่ต้องการภาพของการปฏิวัติแต่เราต้องการให้เห็นว่าประชาชนทั้งประเทศตัดสินใจไม่ต้องการรัฐบาลนี้อีกต่อไป ชัยชนะของเรา อยู่ที่จำนวน เป็นจำนวน3มิติ มิติที่1จำนวนคนต้องมากเหมือนอย่างที่เราเห็นนี้แต่ยังมากไม่พอ กลับไปบ้านชวนกันมาอีกเหนื่อยกลับไปแต่ก่อนจะกลับไปโทรหาตัวแทนมานั่งแทนเราด้วย แล้วบอกว่าคนที่จะมาแทนเราเราออกไป1ให้มา5นะคะ นั่นแหละเป็นหนทาง ที่จะทำให้เกิดจำนวนมากขึ้น มิติที่2จำนวนมากอย่างเดียวไม่พอ จำนวนภาคส่วนหมอมาแล้วทนายมาแล้วอาจารย์มาแล้วนักเรียนมาแล้วแม่ค้ามาแล้วเกษตรกรมาแล้วสหภาพมาแล้วการบินไทยมาแล้วต้องเป็นหลากหลายภาคส่วน ให้เขาเห็นว่าประชาชนที่ต่อต้านเขานั้น ไม่ใช่เป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ไม่ใช่กลุ่มการเมืองแต่เป็นกลุ่มประชาชนหลากหลายอาชีพหลากหลายบทบาทและหน้าที่ ที่ทนรัฐบาลโง่ชั่วเลวหน้าด้านไม่ได้ต่อไป นอกจากจำนวนมากแล้ว ภาคส่วนเยอะแล้ว มิติที่สาม ต้องมากพื้นที่ด้วย ไม่ว่าจะจัดที่โคราชเมืองตรังนครศรีธรรมราชประจวบอุบล ให้มันกระจายทั่วประเทศ อย่าให้คนเข้ามาบอกว่า คนกรุงเทพชนชั้นกลางดูถูกคนจนในต่างจังหวัด มันไม่ใช่ ความเดือดร้อนมันเกิดขึ้นทั่วประเทศไทย ของแพงไหม รู้สึกไปเองหรือแพงจริงๆแต่อีนางตอแหลมันบอกว่าอะไร มันบอกเรารู้สึกไปเอง และตกลงที่มึงชั่วนี่กูรู้สึกไปเองหรือมึงชั่วจริงๆ ท่านสังเกตไหมว่าตรรกะพวกเขาแปลกๆเขาบอกว่าต้องอภัยกันต้องลืมกันไปประเทศจะได้เดินหน้า ฟังดูก็เหมือนธรรมดานะ แต่ตีความให้ดี นี่คือการขู่กรรโชก แปลว่าถ้ามึงไม่อภัยให้กูมึงไม่ต้องสงบสุขนี่คือสันดานโจร ถ้าเขาพูดได้ อภัยกันลืมกันไปตั้งต้นกันใหม่ set zero และบ้านเมืองจะสงบแล้วเราพูดบ้างไม่ได้เหรอว่า ก็มาขึ้นศาลพิสูจน์ตัวเองสิจะได้จบไป เราไม่ได้ใช้ศาลเตี้ยตัดสินซะหน่อยนึงถูกไหม ทุกอย่างเป็นข้อกล่าวหาที่มีโอกาสพิสูจน์ แต่ทำไมไม่มาพิสูจน์ พูดอยู่ได้ว่าไม่ผิดถูกกลั่นแกล้งไม่ถูกไม่ผิดถูกกลั่นแกล้งถ้ามึงไม่ผิดถูกกลั่นแกล้งเขาให้ขึ้นศาลทำไมไม่ขึ้น เรื่องของเรื่องก็คือ มันน่าจะมีทนายเก่งๆรอบตัวนั่นแหละบอกว่าท่าน สู้ไปไอ้นี่3 ปีไอ้นี่5 ปีไอ้นี่7 ปีรวมเบ็ดเสร็จต่อให้สารภาพเหลือครึ่งหนึ่งตายห่าในคุกแน่นอน ถึงไม่กล้ามาไงเล่า เพราะเขามีทนายเก่งอยู่รอบตัว ถ้าทนายเขาบอกสู้นะครับท่านชนะแน่ๆสู้ไหมมันสู้แน่นอนแต่ตอนนี้ทนายรอบตัวต้องบอกสู้ไปแพ้แง่แง่อย่างต่ำ50 ปีตายในคุกจอนท่านมันถึงได้ไปไง และตอนนี้ทำเป็นว่าอยากกลับบ้าน นิรโทษให้จริงๆไม่กล้ามาหรอกคนจองกฐินเป็นร้อย อยากมามีสองทางเลือก จะมาติดคุกหรือนอนแบบพระนำหน้าแค่นั้นแหละ ไอ้ความคิดจะมาเท่ๆนะไม่ได้แล้ว แล้วอย่ายอมให้ใครเรียกเราว่า เป็นการเมืองข้างถนน เราต้องบอกการเมืองข้างถนน เป็นการเมืองของคนที่มีจิตใจรักชาติ แต่การเมืองในสภา เป็นการเมืองทาสขี้ข้าทักษิณ แล้วลองคิดดูว่า ศักดิ์ศรีใครมันจะเหนือกว่ากัน ระหว่างทำการเมืองถนนบนถนนอย่างคนที่รักชาติกับคนทำงานในสภาแบบทาสขี้ข้าทั้งตัวและหัวใจ ทักษิณชั่ว เราก็รู้ ยิ่งลักษณ์โง่เราก็รู้ และอีพวกทาสขี้ข้าทั้งหลายมันจะไม่รู้เชียวเหรอ มันรู้แต่มันยังยินดีช่วยเพราะมันชั่วยิ่งกว่าอีคนที่ชั่ว พี่น้อง อยู่กันต่อไป เหนื่อยก็พักผ่อน แต่อย่าลืมเอาคนเข้ามาแทนที่เมื่อเรามีภาระจะต้องไป และขอให้เป็น1 ต่อ 5ทุกครั้ง ไม่ต้องกลัวว่าตำรวจจะทำอะไรกับเรา เพราะเราพูดกันอยู่ตรงนี้ ตำรวจไม่ได้หูหนวก ตำรวจไม่ได้ตาบอด ตำรวจไม่ได้มีสมองเป็นขี้เลื่อย ตำรวจมีสมองเป็นเนื้อเยื่อ ป่านนี้คำพูดคำจาของเราที่ให้ข้อเท็จจริงมันซึมเข้ากะโหลกตำรวจไปแล้ว และเชื่อว่าตำรวจ ที่ได้ฟังข้อเท็จจริงจากเราซึมเข้าสู่กบาลพิภพนั้น เมื่อโดนคำสั่งชั่วๆคำสั่งเลวๆตำรวจจะถอดเครื่องแบบออกแล้วก็ตะโกนว่าเรารักความถูกต้องเรารักในหลวงแล้วจะมายืนข้างเดียวกับเรา ทหาร ไม่ต้องออกมา ตั้งอยู่ในที่มั่นนั่นแหละ เมื่อบอกว่าเป็นกลางขอเป็นกลางตลอดอย่าเสือกออกมาเป็นข้างรัฐบาลก็แล้วกัน อยากจะเฉย เฉยให้ตลอด ไม่ใช่พอถึงเวลาหนึ่งแล้วเกิดจะเลือกข้างเหมือนอย่างพวกเราเพราะพวกเราที่นั่งในที่นี้ เราไม่ใช่คนเป็นกลางเราเลือกข้าง เราเลือกข้างในหลวง เราเลือกข้าง ความถูกต้อง เราเลือกข้างความดีงาม และเราจะยืนหยัดต่อสู้ต่อไป จนกว่าประเทศไทย จะพ้นเวรพ้นกรรมที่ต้องอยู่ใต้อุ้งมืออุ้งตีนของพวกสันดานชั่วหน้าด้านนิสัยเลวขอบคุณครับ
ใครมีมือตบมือใครไม่มีมือหมุนล่มให้อาจารย์หน่อยสิคะหมุนล่มให้อาจารย์หน่อยอาจารย์เสรีดูสิคะ อาจารย์เสรีคะ ดูสิคะเขาหมุนร่มให้อาจารย์แล้วค่ะเป็นการขอบพระคุณนะคะครูบาอาจารย์ของเราขึ้นมาให้ความรู้อันนี้เป็นความรู้พื้นฐานฟังได้ทั่วทุกคนเลยตั้งแต่เด็กป.3 เป็นต้นมาเขาฟังได้ถ้านายกฟังแล้วคงซาบซึ้งถึงกมลพิภพ